ภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะครับวันที่สองของการประชุมสุดยอดอาเซียนร่วมห้าเวทีหารือสามผู้นำตอกย้ำบทบาทของไทยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยทางด้านของคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยภารกิจของนายกเนี่ยนะครับวันที่สองในการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่สี่สิบเจ็ดแล้วก็การประชุมสุดยอดที่มันเกี่ยวข้องด้วยช่วงเช้าเดี๋ยวนายกมีกำหนดกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมด้วยนะครับก็จะเน้นย้ำการขับเคลื่อนหุ้นส่วนยุทธศาสตร์โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจดิจิทัลต่างๆนวัตกรรมสีเขียวการพัฒนาที่ยั่งยืนช่วงบ่ายครับนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคครั้งที่ห้าหารือกับรองประธานธนาคารโลกแล้วก็เข้าร่วมประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกครั้งที่ยี่สิบด้วยส่วนตอนค่ำนะครับท่านนายกก็จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหประชาชาติครั้งที่สิบห้าเสริมสร้างความร่วมมือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็จะมีการหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ด้วยคุณสิริพงษ์บอกแบบนี้ครับท่านนายกปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของผู้นำของประเทศไทยในการเสริมสร้างความร่วมมือทั้งในกรอบอาเซียนแล้วก็ระดับโลกด้วยนะครับตอนนี้ถ้าดูนะครับคุณผู้ชมไทยเราเสนอแนวทางสามแนวทางครับในการยกระดับความร่วมมืออาเซียนเกาหลีใต้ร่วมต้านภัยอาชญากรรมไซเบอร์พร้อมกับเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้านอีกด้วย คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเราจะเห็นภาพไปเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีครั้งที่ยี่สิบหกเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ได้พบกับผู้นำอาเซียนในเวทีของการหารือในครั้งนี้นายกบอกว่าจะเน้นย้ำความสำคัญของการขับเคลื่อนหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่มันครอบคลุมอยู่ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมทั้งด้านเศรษฐกิจนวัตกรรมสีเขียวการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็บอกว่านี่คือการทบทวนแล้วก็กำหนดทิศทางความร่วมมือในอนาคตระหว่างอาเซียนกับสาธารณรัฐเกาหลีด้วยนะครับในตอนนี้นะครับในด้านของความมั่นคงก็บอกว่าเดี๋ยวจะร่วมมือกันทางการเมืองรับมืออกับการป้องกันภัยคุกคามด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ต่างๆทั้งอาชญากรรมทางไซเบอร์ตลอดจนการสนับสนุนการสร้างเสริมการตระหนักรู้เรื่องของอด้านกิจการทางทะเลนะครับท่านนายกก็ยังบอกนะครับเดี๋ยวจะเร่งผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยส่งเสริมความร่วมมือด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะ เอ ไอ ของอ รัฐบาลณตอนนี้เห็นบอกว่าชื่นชมเลยนะครับชื่นชมโครงการของเกาหลีใต้ซึ่งท่านนายกบอกว่าพร้อมทุกอย่างแล้วด้วย ถ้าหากว่าดูนะตอนนี้เราจะเห็นว่าไทยเองย้ำจุดยืนนะครับในการส่งเสริมสันติภาพและก็ความมั่นคงในภูมิภาคโดยการสนับสนุนการแก้ไขข้อขัดแย้งด้วยการเจรจาและก็ความร่วมมือคุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูต่อว่าหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วท่านนายกจะได้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างไรบ้างความร่วมมือนี้จะเป็นอย่างไรจะส่งผลดีกับประเทศไทยในทุกๆด้านหรือไม่นะครับ